มันฉวยแล้วมันไม่โดน แล้วมันก็ไม่ซ้ำด้วยนะ นี่ไง โดนละ โดนละลุง เนี่ยตัวสวยเลยเนี่ย ตัวนี้แหละ โอ้นี่ไง นี่ไง นี่ไง กระสูบน้อยคลองดำเนินนะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ เอ้าโดนนี่ไง แกว่งโดนเลย แกว่งแกว่งอยู่ข้างหน้านี่มันวิ่งตามมาครับ กัดเพนซิลผิวน้ำนะครับ อู้โดนแล้ว นี่ครับดูไซส์ครับ ไซส์พอใช้ได้เลยกระสูบน้อยนะครับ ก็ตัวสวยเลยครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นชุด UL ตกนะครับนี่ครับ พอใช้ได้เลย ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาวนักตกปลานะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้พอดีซื้อคันใหม่มาจากร้านเซเว่นซีนะครับ เห็นมีโปรลดอยู่ คันนี้เลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ก็จะเป็นคัน Major Craft นะครับ Troutino นะครับ ตัวนี้เป็นคัน UL นะครับ Max ที่ 1.5-4 ปอนด์นะครับ เด้งๆเลยครับนี่ วันนี้เดี๋ยวผมมาตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ เดี๋ยวมาลอง test คันใหม่นี้ดูครับ ไป น้ำเหมือนกำลังขึ้นเลย ไปเดี๋ยวเรารีบตีกันก่อนครับ ไปเดี๋ยวลุยพร้อมๆกันเลยครับ สภาพบรรยากาศนะครับ เหมือนเขา ทำตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะ ครั้งก่อนที่ผมมาตอนนู้นมันยังไม่ได้ทำอะไรกับบริเวณตรงนี้ นี่เลยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ วันนี้ก็น้ำสวยครับ ไม่ถึงกับขุ่นมากครับ โอเคไปเดี๋ยวเราเดินลุยกันเลยครับ ก็เดี๋ยวจะลองเช้าๆลองเป็นผิวน้ำดูก่อนครับ จะใช้เป็นเหยื่อเพนซิลตัวเล็กๆดูนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ น่าจะโอเค ต้องลองดูก่อนนะ เป็นช่วงน้ำเหมือนกำลัง ไม่รู้ว่าไหลลงหรือไหลขึ้นนะแบบนี้ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวใช้เป็นนะครับ เพนซิลตัวเล็กๆดูครับ ค่อยๆไล่เก็บดูก่อนครับ เอ้าโดนเลย ไม้แรก กระสูบครับ โอ้โห ไม้แรก ไม้แรกเลย ใช้ได้ครับ กัดเต็มๆเลยครับ pencil ครับเบ็ดคมด้วยสะกิดคือโดนเลย เฮ้ย มาแล้วแต้มแรก ไซส์กำลังแบบโหไซส์กำลังตกสนุกเลยนะไซส์นี้ นี่ครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ กัดเป็น pencil ผิวน้ำนะครับ ไซส์พอได้เลยครับ เช้านี้นะครับตลาดน้ำดำเนินนะครับนี่ครับกับชุดอุปกรณ์ UL นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับเดี๋ยวผมปลดปลาแล้วเดี๋ยวปล่อยกันก่อนโอเค ปล่อยครับโอเค โดนแล้วโอ้ย แกแห่เล็ก โอ้นี่ไงโอ้หลุด นี่ไง นี่ไง กระสูบน้อยครับ มันนุ่มจริงๆเลย ฟินเลยครับ คันอ่อนๆครับ 1.4 ครับแต่เบานุ่มครับ มาแล้วนะครับ แต้มที่2นะครับ คันนี้ ฟินๆเลยครับ นี่ครับไซส์ก็พอน่าตกอยู่ครับไซส์นี้ กระสูบน้อยคลองดำเนินนะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนแล้วเดี๋ยวเรารีบตกกันต่อครับไป เอ้าโดนนี่ไงแกว่งโดนเลย แกว่งอยู่ข้างหน้านี่มันวิ่งตามมาครับ โดนซะ กระสูบน้อยครับ โอ้ยเดี๋ยว ค่อยๆจับครับตัวเบ็ดคมด้วยอันตราย โอเคปลดเรียบร้อยแล้วครับ ปล่อยครับไป เอา โดนปลาเสือเล็กครับ นี่ กัดเพนซิลผิวน้ำนะครับ ตรงนี้ปากแข็งแล้วครับ นี่ครับปลาเสือครับ เสือพ่นน้ำครับไปปล่อยครับ นี่ไง โอ้โหโอ้ยหลุดอีก โยนยากจังวะ นี่ไง โดนแล้ว เป็นไงล่ะ เจอเบ็ดคมๆเขาให้ นี่วิ่งมาโฉบนะครับนี่ครับ โฉบไม่โดนเบ็ดนะแต่โดนเบ็ดเกี่ยวเขาให้ เบ็ดไม่เข้าปากครับแต่เข้าหัวครับอันนี้ เดี๋ยว โอ้ คมจริงๆ ต้องใช้เบ็ดบางตกครับใช้เบ็ดตัวหนาๆตก มันไม่ค่อยติดครับปล่อยครับไป เอ้าโดนแล้ว กระสูบน้อยครับ เอา โอ้โหกัดดีจริงๆเลยวันนี้ น้ำสวยด้วย ตัวเล็กแต่ก็กัดสนุกนะครับ นี่เลยเดี๋ยวค่อยๆปลดก่อนครับ โอ้ดูดเข้าไปข้างในเลยครับ โอเคครับปลดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ปล่อยครับผมไป อู้โดนแล้ว ไซส์เล็กไซส์เล็กครับ โอ้เจอเบ็ดคมๆเข้าไปนี่เสร็จทุกรายเลย นี่ครับ เต็มๆเลยครับ เดี๋ยวผมค่อยๆปลดก่อน โอ้แค่เขี่ยวก็โดนครับพวกนี้เบ็ดคมครับ เป็นตัวเบ็ดของแวนฟุกนะที่ผมใช้ คมจริง คมสุดเลยแหละ โอเคครับปลดเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้เดี๋ยวปล่อยครับผมไป โดนแล้วกระสูบน้อย นี่ ไซส์เล็กครับ กัดพอใช้ได้เลยครับสำหรับเช้านี้นะครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับนะครับค่อยๆปลดครับ นี่โฉบโดนเลยนะครับ นะครับเป็นไซส์เล็กครับปล่อยครับไป เลียบเสาสะพานทางเดินครับลองดูครับ น่ามีจริงๆ นี่ไง โดนจริงด้วย ไซส์เล็กครับโหไม่สู้เลย เล็กก็เล็กเกิน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์นี้เยอะครับตลาดน้ำดำเนินนะครับไซส์นี้ค่อนข้างเยอะ ปล่อยครับไป โอ้โห โอ้โหลงนี่ไงโอ้โห โอ้กัดดุจังวะ กัดยังดุเลยครับ มันอาจจะ ระแวงครับมันเลยกัดไม่โดน บอง นี่ครับ โดนเลย ไซส์เล็กครับ กัดดีซะด้วยวันนี้ เป็นไซส์เล็กครับ นี่ครับปล่อยครับไป โอ้โห <laughs> ปลาน้อย กัดไม่โดน นี่ไง <laughs> โดนจนได้ โดนข้างหน้าครับ กระสูบไซส์เล็กนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พวกนี้มันโฉบโดนมั่งไม่โดนมั่งครับ แก๊ก ตรงนี้ปล่อยครับไป นี่กัดไม่โดน นี่ไง ฝูงนี้ทั้งฝูงเลย ปลากระสูบเล็ก <laughs> ปลากระสูบครับ
สูบ
กระสูบครับ
สูบ
นี่ไง ดู <laughs> ดูตัวดิ โอ้โหตัวนี้เหลือจะเชื่อเลยใช่ไหม อันนี้กัดเป็นสมิธนะครับโอ้ เส่งหลุดอีก มันฉวยแล้วมันไม่โดน แล้วมันก็ไม่ซ้ำด้วยนะ นี่ไง โดนละ โดนละลุง เนี่ยตัวสวยเลยเนี่ยตัวนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอทอดหน่อย อย่างเงี้ยค่อยหน้าตกหน่อย
มันไม่ไปไหนมันป้วนเปี้ยนแถวนี้นะ
มันไล่ช่วยตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว นี่ครับดูไซส์ครับ ไซส์พอใช้ได้เลยกระสูบน้อยนะครับ ก็ตัวสวยเลยครับตัวนี้ผมใช้เป็นชุด UL ตกนะครับนี่ครับ พอใช้ได้เลย โอเคตัวนี้เดี๋ยว ตกแล้วเดี๋ยวให้ลุงไปทำกับข้าวนะครับไป กัดไม่โดน นี่ไง มาแล้วอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ก็กัดสมิธนะครับ ตีรอบแรกกัดไม่โดน รอบนี้โดนเลย ไซส์เล็กครับ กัดเป็นเหยื่อสมิธนะครับ ครับก็สำหรับทริปเช้านี้นะครับ ก็ถือว่าพอได้ตัวครับ เดี๋ยวต้องลากลับกันก่อนนะครับ เดี๋ยว มีนัดนพลไว้ที่บ้านแพ้วนะครับ นี่ก็วันนี้ก็พอมีตัวได้กัดอยู่ครับ ก็พอได้สนุกอยู่นะครับ ก็สำหรับตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ โอเค เดี๋ยวทริปนี้เดี๋ยวลากันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ